สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาติดตามนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังถึงความแตกต่างระหว่างที่ดักกุ้งนะครับ ที่ดักกุ้งที่ทุกๆท่านสั่งจากออนไลน์นะครับ แล้วก็ที่ดักกุ้งที่ว่าทุกๆท่านสั่งจากของผมนะครับ ว่ามันจะมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าที่ดักกุ้งที่ว่าทุกๆท่านสั่งไปพวกนี้ครับ ผมบอกให้เลยว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ จากออนไลน์นะครับ ไม่ขาดอ่าก็แบบช่องทางข้ามมันแคบครับ กว้างครับ บางช่องก็เบี้ยวครับ เบี้ยวซ้าย เบี้ยวขวาพวกนี้ครับ แล้วก็ตะกรุบด้านล่างหลุดบ้างพวกนี้ครับ ผมบอกให้เลยว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ว่าทุกๆท่านสั่งไปเนี่ยจะได้ไปแบบนั้น แต่ของผมนี่ผมจะทำการเก็บรายละเอียดให้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะแก้ไขให้หมดเลย ผมบอกให้เลยว่าสั่งของผมไปเนี่ย คุ้มต่อราคาที่คุณได้ แล้วผมบอกให้เลยว่าดักเข้าจริงครับ ได้ผลจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมการันตีให้เลยครับ ไม่ต้องกลัว ดูทุกๆคลิปที่ผมไปดักดูครับ จากที่ว่าทุกๆท่านเคยสั่งมานะครับ แล้วก็เอาไปดักแล้วก็ส่งรูปมาให้ผมดูนะครับ ผมบอกให้เลยว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ได้ผลชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ หนึ่งงานผมก็จำหน่ายให้นะครับ สองงานผมก็ส่งให้นะครับ สั่งมากี่อันผมส่งให้หมดครับ ไม่ต้องกลัว อ่า แล้วก็นี่คือของลูกค้านะครับ ที่ดักทั้งหมดนะครับ เกือบสองร้อยอันนะครับ อันนี้คือออเดอร์ของลูกค้าทั้งหมดที่ว่าเขาสั่งมานะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ว่าช่วยกันอุดหนุนและก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมบอกให้เลยนะครับว่าทุกๆอันที่ว่าทุกๆท่านสั่งไปนะครับ คุ้มต่อการลงทุนครับ ไม่ต้องกลัวว่าราคานี้เนี่ยคุ้มที่สุดแล้วแหละครับ ผมนั่งทำหนึ่งอันนะครับ เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ กว่าจะเสร็จ ผมเก็บให้ทุกรายละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยขาดต่างๆพวกนี้ผมเก็บให้หมดครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูความแตกต่างก่อนนะครับ ว่าอันนี้ผมทำเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำการจะส่งให้นะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งนิดนึงก่อนว่าเดี๋ยวหาว่าผมเออมีสต็อกไม่ใช่นะครับ ที่ดักกุ้งนะครับ ผมจะทำตามออเดอร์เท่านั้นนะครับ นัดเจ็ดถึงสิบวันนะครับ นัดเจ็ดถึงสิบวันเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้มีสต็อกหน้าร้านนะครับ ต้องโทรมาออเดอร์เท่านั้นครับ ผมจึงจะทำให้ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมแจ้งให้ก่อน อันนี้คือของลูกค้านะครับ ของลูกค้าจริงๆ อ่าเอารายชื่อมาให้ดูไหมครับ เดี๋ยวผมเอารายชื่อให้ดูไหมครับว่ามีของใครสั่งบ้าง เดี๋ยวผม อันนี้ผมจดไว้พรุ่งนี้ผมเอาไปส่งให้ลูกค้านะครับ ทั้งสองสองเล่มเนี่ยครับ อันนี้คือรายชื่อของลูกค้านะครับ แล้วก็เนี่ยครับออเดอร์เดี๋ยวหาว่าผม make อันนี้คือออเดอร์ของลูกค้าที่ว่าเขาสั่งผ่านโทรศัพท์นะครับ เห็นไหมครับนี่ อันนี้คือออเดอร์ทั้งหมดนะครับ ที่ว่าเขาสั่งมาพวกนี้ครับ อ่า คุณโชคชัยที่ดักแปดหลังครับเหยื่อห้าห่อครับ คุณชาญชัยครับที่ดักสามครับ หนึ่งอันสองอันผมก็ส่งให้นะครับ อ่าคุณแพรนะครับที่ดักสิบครับแถมเหยื่อหนึ่งห่อนะครับ แล้วก็สั่งเหยื่อเพิ่มอีกหนึ่งห่อครับเห็นไหมครับ อ่าแล้วก็คุณ อ่าสมพรครับเหยื่อหอมห้าหมักห้าครับนี่คือรายชื่อครับที่ว่าผม อ่า บันทึกไว้ในโทรศัพท์ส่งพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการจัดส่งให้นะครับ อันนี้คือที่ดักที่ยังไม่ได้แก้ไขนะครับ คุณดูนะครับมันจะตึงนะครับตึงมากเลยเห็นไหมแต่ว่าดูช่องนะครับเนี่ย ช่องทางเข้าตัวนี้อันนี้เบี้ยวครับเห็นไหม อันนี้แคบครับอันนี้แคบครับแล้วก็อันนี้กว้างครับ เนี่ยครับที่ดักที่ยังไม่ได้แต่ง จะอยู่ลักษณะนี้ช่องทางเข้าแต่ละช่องไม่แคบก็กว้างครับไม่แคบก็กว้างแล้วก็แต่ละช่องจะไม่เท่ากัน อ่าเดี๋ยวผมให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นอีกหลังหนึ่งนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ช่องทางเข้าในแต่ละช่องกว้างครับ หย่อนมากเลยนะครับเห็นไหมหย่อนหย่อนทุกอันนะครับแล้วก็กว้าง เห็นไหมครับเนี่ย หย่อนเลยแหละครับ หย่อนทุกอันนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ถ้าคุณสั่งจากออนไลน์ไปก็จะได้แบบนี้แหละครับ อันนี้คือของออนไลน์นะครับ อยากเห็นที่ดักกุ้งสวยๆไหมครับผมบอกให้เลยว่าไม่มีใคร อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนิดหนึ่ง ร้านปกติทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านที่เขาขายของ ของของเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกปลาพวกนี้ครับเขาก็มีขายนะครับที่ดักกุ้งอันหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบ บางที่ก็อาจจะขายสองร้อยกว่าบาทด้วยซ้ำครับ ซึ่งแบบช่องทางเข้าไม่ได้แบบนี้ครับ และก็เขาไม่ได้มาเก็บรายละเอียดขาดเย็บไม่มีนะครับแบบนั้นอันนี้ผมจำหน่ายแค่อันละหนึ่งร้อยแล้วผมมาเก็บนี่ผมสั่งมาอันนึงก็ หกเจ็ดสิบบาทแล้วครับ อ่าดูนะครับอ่าเห็นไหมครับนี่ เห็นในแต่ละช่องไหมครับ สวยไหมครับ อ่าสามเหลี่ยมเป๊ะเป๊ะทุกช่องครับแล้วมันเท่ากันหมดนะครับแล้วมันตึงด้วยนะครับเห็นไหม ตึงไหมครับ แบบเนี้ยเข้าไปก็ออกมาไม่ได้ครับ คุ้มแม่ครับผมบอกให้เลยว่าคุ้มมากนะครับในราคานี้ คลิปนี้ผมอยากจะมาอธิบายให้ฟังผมอยากจะให้ทุกๆท่านได้รับฟังแล้วก็อ่าลองเอาไปคิดดูนะครับว่า คุ้มไหมครับที่ดักผมผมบอกให้เลยว่าลงทุนแค่นี้คุ้มที่สุดแล้วแหละครับแล้วคุณเอาไปดักเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย สามเหลี่ยมนะครับเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกช่องไหมครับดูครับ อ่าผมไม่มีแบบเมคครับผมบอกให้เลยว่าแต่ละอันเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูอีกอันนะครับ อ่าเห็นไหมครับเนี่ย อ่ะผมให้ดูเลยครับเนี่ยว่า ผมเอามือเข้าไปด้วยไหมครับเนี่ยให้ดูให้เห็นชัดๆว่า สามเหลี่ยมไหมครับดู ผมให้ดูว่าเป็นสามเหลี่ยมไหมครับดู ดูครับ และเท่ากันหมดและตึงด้วยนะครับดู ตึงเป๊ะครับแต่ละอันเนี่ยแบบตึงเลยนะครับไม่ได้แบบหย่อนหย่อนไม่ได้แบบและเป็นสามเหลี่ยมทุกช่องนะครับ และตึงนะครับและสวยนะครับที่ดัก อ่าตัวที่ดักผมที่ผมใช้เนี่ย ตัวสปริงตัวเนี้ยครับแข็งแรงด้วยนะครับเหล็กก้านร่มต่างๆเนื้อผ้าก็ดีนะครับ ผมบอกให้เลยว่าคุ้มที่สุดแล้ว เห็นความแตกต่างหรือยังครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ฟังนะครับสมมติว่าทุกๆท่านเนี่ยมีที่ดักอยู่แล้วที่บ้านนะครับ แล้วไปดักกุ้งได้ประมาณต่อหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับสมมติว่ากิโลนึงแล้วกันนะครับ แล้วทุกๆท่านสั่งที่ดักผมไปนะครับ ผมบอกให้แล้วความแตกต่างนี่จะมีอยู่ และจะเห็นผลแบบชัดเจนมากลองสั่งไปใช้กันดูครับ จากหนึ่งกิโลนะครับผมบอกให้เลยไม่กิโลครึ่งก็เป็นสองกิโลครับหรืออาจจะมากกว่านั้น ลองสั่งไปใช้กันดูนะครับหนึ่งอันสองอันสามอันผมส่งให้หมดครับ เห็นไหมครับความแตกต่างและผมการันตีให้เลยครับว่าเข้าดีกว่าแน่นอนแล้วก็ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับและก็ตัวล็อกนะครับตัวก้านร่มนะครับแล้วก็ตัวผ้าผมบอกให้เลยว่าดีมากครับผมใช้อยู่เองเนี่ยช่วยกันอุดหนุนเยอะๆนะครับเชื่อผมว่าของดีๆอะครับ ลองสั่งไปใช้กันดูอันหนึ่งอันสองอันพวกนี้ครับได้หมดครับ ผมทำให้ดูทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการซ่อมการทำอาหารครับการแก้ไขช่องทางเข้าต่างๆ ผมไม่เคยแบบหวงวิชาครับผมอยากจะให้ทุกๆท่านได้เอาไปประกอบอาชีพ สามารถหาเลี้ยงครอบครัวได้ หรือว่าเอาไปแบบดักเอาไว้ทานครับเอาไว้แบ่งปันเพื่อนบ้านพวกนี้ครับ ผมใจดีไหมครับ ช่วยกระโดดหนุนเยอะๆนะครับเชื่อผม ของดีๆอะครับเอาไปใช้กันผมจะลองให้ดูทุกคลิปนะครับก่อนที่ผมจะทำจำหน่าย และผมก็แบ่งปันความรู้ให้ด้วย ติดตามกันได้ครับแล้วก็อุดหนุนกันได้ครับเชื่อผม สนุกสนานครับอย่าคิดมากคลิปนี้อ่าจริงจังสักหน่อยนะครับแต่ว่าคลิปนี้นี่ผมอยากให้ทุกๆท่านได้เห็นว่า อันนี้ออเดอร์ของลูกค้าทั้งหมดนะครับไม่ใช่แบบเฮ้ยผมเอามากองไว้เป็นสต็อกไม่ใช่นะครับผมจะทำตามออเดอร์เท่านั้นผมไม่มีเงินซื้อหรอกครับผมไม่มีเงินซื้อหรอกครับที่ดักอ่าเป็นเกือบสองร้อยอันเนี่ยอันนึงก็เกือบหกสิบบาทเนี่ยครับผมจะเอาที่ไหนมาซื้อครับเกือบสองหมื่น อ่ะหมื่นกว่าบาทนะครับผมจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อหมื่นกว่าบาทตัวนี้ครับ ผมไม่มีเงินขนาดนั้นหรอกครับผมก็คนจนคนหนึ่งนี่แหละครับผมก็ ทำพอได้กินพอได้ใช้ครับแบ่งปันความรู้ อยากให้ทุกๆท่านเอาไปประกอบเป็นอาชีพได้แค่นั้นแหละครับอ่ะโอเคนะครับอ่าเข้าใจนะครับคลิปนี้ผมมาคุยให้ฟังแล้วนะครับว่าที่ดักระหว่างที่ดักออนไลน์ที่ว่าทุกๆท่านสั่งไปอันละ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบบาทนะครับ มันต่างจากที่ดักผมยังไง ทำไมต้องซื้อที่ดักผมอันละหนึ่งร้อยแพงกว่ากี่บาทเองครับอ่า เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกสักเรื่องครับคุณลองคิดดูนะครับผมจำหน่ายแค่หลังละหนึ่งร้อยนะครับอ่าอยากรู้ไหมครับว่าผมลงทุนอะไรบ้างอ่า cable tie ครับเอ็นครับใบมีดโกนครับ อ่าถุงพลาสติกที่ผมใช้ห่อ อ่าสิบใบ สี่สิบห้าบาท อ่า cable tie ครับห่อนึงก็เกือบยี่สิบบาทครับ อ่าเอ็นอีกครับ แล้วก็ใบมีดโกนครับอ่าสิบใบครับยี่สิบบาท สิบใบนี้อ่าสิบหลังนี่ทำได้ประมาณหนึ่งใบทำได้ประมาณสิบหลังนะครับพอเวลาแต่ง มันจะไม่เข้าแล้วอ่าเราก็ต้องเปลี่ยนใบมีดเห็นไหมครับว่าต้นทุนในการทำพวกนี้ครับมันมีต้นทุนครับและผมนั่งทำต่อหนึ่งงานเกือบครึ่งชั่วโมง คุ้มแม่ครับผมบอกให้เลยคุ้มที่สุดแล้ว ตุ๊กแกร้อง <laughs> อยากได้กุ้งเยอะๆลองสั่งไปใช้กันดูนะครับผมบอกให้เลยว่าราคาแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับ คุ้มที่สุดแล้วแหละครับไม่ต้องกลัวครับราคานี้นี่ผมบอกให้เลยว่า ที่ดักกุ้งสวยๆแบบนี้ ผมให้ทั่วประเทศเลยครับไม่มีครับ มีที่นี่ที่เดียวครับมีที่นี่ที่เดียวครับและสวยจริงๆครับถ้าไม่สวยนี่ ถ่ายรูปมาให้ผมดูเลยครับเอาไปถึงปั๊บเนี่ยผมบอกให้เลยว่าสวยทุกอันครับ แล้วก็เหยื่อนะครับ เหยื่อของผมเนี่ยครับทั้งหมดเนี่ยเหยื่อนี้จะมีสองสูตรนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องเหยื่อให้ฟังด้วย อ่าเดี๋ยวผมถูแบบนี้ดีกว่านะครับ อันนั้นผิดครับมัน <laughs> เหยื่อจะมีสองสูตรนะครับ ฝั่งนี้คือสูตรหอมนะครับ เห็นไหมครับอันนี้คือสูตรหอมนะครับ อ่าแล้วก็ฝั่งนี้คือสูตรหมักนะครับ เห็นไหมครับอันนี้คือสูตรหมัก สองสูตรนี้ผมบอกให้เลยว่าเข้าดีมากสาเหตุที่ผมทำมาสองสูตรรู้ไหมครับว่าเพราะอะไร เพราะในแต่ละพื้นที่นะครับกุ้งชอบไม่เหมือนกัน บางพื้นที่กุ้งก็ชอบสูตรหอมครับบางพื้นที่กุ้งก็ชอบสูตรหมัก อ่าผมทำมาเพื่อให้เป็นตัวเลือกครับแต่จริงๆสองสูตรนี้สามารถผสมกันก็ได้ครับ หนึ่งห่อนะครับดักได้แปดหลังนะครับแปดถึงสิบหลังส่วนมากผมจะดักแปดหลังนะครับเหยื่อนี้ดักได้แปดถึงสิบหลังนะครับจะดักสิบหลังก็ได้แปดหลังก็ได้ เหยื่อหนึ่งครั้งดักได้สามรอบครับประมาณสามรอบสามสี่รอบแล้วแต่จนเหยื่อละลายน้ำหมดนะครับพูดง่ายๆครับ แล้วแต่เลยครับแต่ว่าพอเราดักหลายๆครั้งจำนวนของตัวกุ้ง ตัวกลิ่นต่างๆมันก็อาจจะลดลงพวกนี้ครับ แต่ผมบอกให้เลยว่าแต่ละรอบเข้าดีครับ เข้าดีชัวร์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์คุ้มแม่ครับเหยื่อห่อละห้าสิบบาทเอาไปดักเนี่ย อ่า สามรอบ รอบละไม่ต้องเยอะครับกุ้งหนึ่งกิโลพอ สองร้อยกิโลละสองร้อย สามรอบก็หกร้อยแล้วครับซื้อเหยื่อไปห้าสิบบาท คุ้มแม่ครับ คุ้มที่สุดแล้วแหละครับเหยื่อนี้เก็บได้เป็นเดือนครับ เดือนสองเดือนสามเดือนผมซีลนะอย่างดีเห็นไหมครับ ซีลแบบสุญญากาศอย่างดีครับ เห็นความคุ้มของที่ดักผมแล้วก็เหยื่อผมหรือยังครับ ที่ดักกับเหยื่อที่ผมทำจำหน่ายนี้ผมอยากจะมาพูดให้ฟังนะครับคลิปนี้สำหรับหลายๆท่านนะครับที่ยังไม่ได้สั่งแล้วก็ลองสั่งไปใช้กันดูนะครับ เหยื่อนี่ผมมีสต็อกหน้าร้านครับแต่ที่ดักนี่ผมจะทำตามออเดอร์ อ่าโอเคนะครับคลิปนี้ผมมาพูดให้ฟังแล้วสำหรับหลายๆท่านนะครับที่ว่าถามมาอ่าผมมาอยากจะมาอธิบายให้ฟังว่าที่ดักผมมันมีความแตกต่างจากที่ดักออนไลน์ยังไง ผมบอกให้เลยว่าทั่วประเทศเนี่ยครับทั่วประเทศไทยเนี่ย หาที่ดักสวยๆเหมือนของผมเนี่ย ต้องหาจากร้านผมนี่แหละครับ ที่อื่นไม่มีขายหรอกครับ คุ้มแม่ครับและเหยื่อที่ดักกุ้งนั้นก็เข้าดี ต้องที่นี่ครับ เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพถ้าใครสนใจสามารถสั่งกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกโปรโมชั่นให้นะครับ เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับห่อละห้าสิบบาทนะครับ หนึ่งถึงสี่ห่อนะครับ ค่าส่งสี่สิบห้าบาทครับ ห้าห่อขึ้นไปส่งฟรีครับห้าห่อหกห่อยี่สิบห่อสามสิบห่อครับแล้วแต่ส่งฟรีหมดครับทั่วประเทศไทยครับสามารถสั่งกันได้ โอเคนะครับ และก็ที่ดักกุ้งนะครับ ที่ดักกุ้งนี่ผมมีจำหน่ายให้ หนึ่งถึงแปดหลัง ผมคิดค่าส่ง ห้าสิบบาทครับ เก้าถึงสิบห้าหลังครับผมคิดค่าส่งหนึ่งร้อย แต่ผมจะแถมอาหาร ให้หนึ่งห่อครับ คุ้มแม่ครับ เอาไปดักนี่สบายสบายเลยครับผมบอกให้เลยว่าราคานี้คุ้มที่สุดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเหยื่อหรือว่าที่ดักนะครับสามารถสั่งกันได้มีที่ดักที่ไหนแต่งช่องทางเข้าสวยแบบนี้ไหมครับไม่มีครับที่เขาทำจำหน่ายไม่มีหรอกครับแบบนี้และเหยื่อผมบอกให้เลยว่าเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับถ้าที่ไหนมีตัวรับรองได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับกด subscribe และก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมไปหากุ้งหาปลาที่ไหนครับทำอาหารเป็นเมนูอะไรนะครับ ทุกๆท่านก็จะได้รับชมกันนะครับลองทดลองเอาไปใช้กันดูนะครับแล้วคุณจะรู้ว่าที่ดักผมกับเหยื่อผมเนี่ยดีจริงครับ ผมไม่ได้พูดเล่น ติดตามนะครับ